ถ้าคุณผู้ชมเป็นข้าราชการระดับ ซี เจ็ด ลงไปก็หมายความนะคะว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รัฐบาลนั้นจะช่วยเหลือค่าครองชีพจ่ายครั้งเดียวคนละ หนึ่งพัน บาทนะคะ แต่ว่าโครงการก็มีเป้าหมายช่วยเหลือประชาชนผู้ที่มีรายได้น้อย ปัญหาก็มีนะคะ ก็มีคำถามตามมานะคะว่าอยู่ที่ว่า ผู้ที่มีรายได้น้อยนั้นจะวัดกันอย่างไร ใครควรที่จะได้รับการช่วยเหลือค่ะ
ค่ะเรื่องนี้ก็คือจำแนกกันได้ยากนะคะนั่นเป็นเพราะว่าไทยนั้นยังไม่เคยมีระบบฐานข้อมูลมาก่อนว่าประชาชนแต่ละคนมีฐานะอย่างไรรายได้มากน้อยแค่ไหนแต่ว่าสิ่งที่กำลังจะมาเป็นคำตอบเรื่องนี้ก็คือระบบ National e-Payment ที่จะมารองรับทุกนโยบายที่เกี่ยวกับเรื่องของเงินในอนาคตค่ะ
ผู้มีสิทธิตามมาตรการค่าครองชีพ หนึ่งพัน บาท แบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ กลุ่มแรกคือกลุ่มข้าราชการ ผู้เข้าข่ายได้แก่ข้าราชการทั่วประเทศที่ ซี เจ็ด ลงไป ลูกจ้างประจำ พนักงานราชการ ลูกจ้างชั่วคราวรวม หนึ่งล้านห้าแสนคน กลุ่มนี้มีฐานข้อมูลอยู่แล้ว อีกกลุ่มที่ยังเป็นคำถามคือประชาชนผู้มีรายได้น้อย ต่ำกว่าค่าแรงขั้นต่ำ หรือวันละ สามร้อย บาท หรือมีเงินในธนาคารไม่ถึง สามหมื่น บาท จะทราบข้อมูลได้อย่างไรว่าใครคือผู้ที่เข้าข่ายได้รับการช่วยเหลือตัวจริง แม้ประเมินเบื้องต้นว่ามีผู้ได้รับประโยชน์ สิบเก้า ล้านคน กระทรวงการคลังจะอาศัยตรวจสอบข้อมูลจากกระทรวงมหาดไทย ที่จะจัดทำระบบด้วยการเปิดให้ลงทะเบียนในเดือนกรกฎาคม ระบบนี้ชื่อว่าระบบการชำระเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์แห่งชาติ หรือ National e-Payment เพื่อตรวจสอบฐานะที่แท้จริง ประชาชนจะลงทะเบียนเพื่อเลือกว่าจะใช้หมายเลขโทรศัพท์ หรือหมายเลขประจำตัวประชาชนหรือทั้งสองอย่าง ที่เรียกว่า เอ็น ไอ ดี โดยไม่ต้องมีบัญชีธนาคาร
ประมาณเดือนสิงหากันยา เป็นการกระจายเครื่อง อี ดี ซี ไปสู่ห้างร้านต่างๆ หรือว่าผู้ขายต่างๆ รวมทั้งส่วนราชการต่างๆด้วยนะครับในการชำระ ค่าธรรมเนียมชำระการซื้อสินค้าผ่านระบบ อี ดี ซี นี้นะครับ อันนี้ก็จะสามารถทำได้เลยเมื่อ อี ดี ซี ตั้งแล้ว เราก็สามารถที่จะโอนเงิน ผ่าน ระบบ อี ดี ซี ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสวัสดิการนะครับ ในช่วงนี้ก่อนถึงการโอนเงินจริงๆของการ โอนเงินผ่านระบบ อี ดี ซี ของสวัสดิการเนี่ย เราก็จะมีการเชื่อมโยงข้อมูลสวัสดิการของกระทรวงต่างๆที่ทำเรื่องนี้ ไปไว้ที่กระทรวงมหาดไทยนะครับเป็นศูนย์รวมข้อมูลต่างๆ ในขณะเดียวกันกระทรวงคลังรับผิดชอบในการจัดทำข้อมูลด้านรายได้ ของผู้มีรายได้น้อย ก็ในไม่นานนี้เราก็จะมีการลงทะเบียนผู้มีรายได้น้อยเป็นฐานข้อมูลของกระทรวงการคลังผ่าน สรรพากร
ไม่ใช่แค่มาตรการจ่าย หนึ่งพัน บาทช่วยค่าครองชีพ แต่ในอนาคตฐานข้อมูลนี้จะถูกนำไปอ้างอิงประกอบการให้สวัสดิการและความช่วยเหลือด้านอื่นๆด้วย เช่นเบี้ยผู้สูงอายุ เบี้ยช่วยเหลือผู้พิการทุพพลภาพ และนโยบายอื่นๆของรัฐบาลในอนาคต และอัปเดตข้อมูลทุกปี นอกจากนี้ระบบ National e-Payment จะรองรับการใช้เงินสดผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ใช้ซื้อสินค้าบริการ ข้อมูลการใช้จ่ายจะเข้าไปอยู่ในฐานข้อมูล และกรมสรรพากรสามารถตรวจสอบการเสียภาษีของร้านค้าได้ ช็อปช่วยชาติปลายปีที่ผ่านมาหลายคนเสียสิทธิ์ไม่ได้เงินลดหย่อนภาษีเงินได้ ก็เพราะร้านค้าไม่อยู่ในระบบภาษีออกใบกำกับภาษีไม่ได้ดังนั้นกินเที่ยวช่วยชาติช่วงสงกรานต์นี้ กรมสรรพากรแนะนำให้ประชาชนสอบถามก่อนใช้บริการ แต่ถ้าระบบ National e-Payment สมบูรณ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปัญหาการซื้อขายสินค้าและบริการที่ไม่เข้าสู่ระบบภาษีจะไม่เกิดขึ้น ประชาชนจะได้รับสิทธิสวัสดิการอย่างเหมาะสม เข้าถึงบริการทางการเงินได้มากขึ้น ภาคเอกชนลดต้นทุนได้ และภาครัฐจัดเก็บรายได้อย่างมีประสิทธิภาพ และไม่ต้องหวั่นงบประมาณเป็นเบี้ยหัวแตกเหมือนทุกวันนี้